อ่าคุณผู้ชมมาดูเขาเรียกว่าพวงมาลัยเงินเหรอครับอันนี้
จ้าฝันถุง
นี่นี่พรีเซนเตอร์เราเอาเล่าให้ฟังหน่อย
เป็นฝันถุง
ทำแบบนี้มานานหรือยังครับนี่มีพวงมาลัยเงินเยอะแยะเลยนี่สวยๆ
เอานู่นเลยเอานู่นเลยค่ะ
อ่า
จ้า
มีแบงค์อะไรบ้างนะครับพี่มีแบงค์ร้อย
มีแบงค์ร้อยเป็นฝันถุงฝันถุงของบัณฑิต
แบงค์ร้อย อ่า อืมเป็นแบงค์ร้อยจริงๆเหรอครับ
จริงๆค่ะ
หมายความว่าเราเราซื้อไปมอบให้คนที่จบนี่ก็คือเขาก็ได้เงินไปจริงๆ
ใช่ไปเป็นฝันถุง
อ่ามันมันมีมันมีจำถ้านับเป็นจำนวนเงินนี่กี่บาทครับพี่ช่อหนึ่งเนี่ย
ช่อหนึ่งมีเงินมีเงินพันหนึ่ง
อ๋อหมายความว่าแบงค์ร้อยสิบใบใช่ไหม
จ้า
พันหนึ่งแต่เราถ้าเราขายเราขายเท่าไหร่พี่
พันสองพันสามพันสอง
อ๋อพันสองพันสามแล้วก็กำไรหน่อยว่างั้นเถอะเนาะ
พันสองพันสองประมาณเนี้ยค่ะ
อ
ถ้าเป็นช่อนี้นะคะ
ื ม ครับถ้าเป็นช่อแล้วแบบนี้อะพี่นี่พวงมาลัยแบบนี้
แบบนี้ก็บวกอีกร้อยครึ่งร้อย
แบบแบบนี้นี่มีมีเงิน
มีเงินพัน
จำเท่าไหร่ครับเนี่ย
พันสองพัน
สองพันใช่ไหมครับเนี่ย
จ้า
สองพันถ้วนสองพันบาทถ้วนเลยเนาะเหมือนเราเอาไปให้หมอลำใช่ไหมแบบนี้พวงมาลัย
จ้า ประมาณนั้นแหละค่ะ
อ่าเหมือน
แต่นี่แต่นี่เป็นฝันถุงให้นักศึกษา
โอ้ให้นักศึกษาคนที่จบนะครับเรียนจบอันนี้สมมุติว่าตัวนี้สองพันนี้เราขายเท่าไหร่พี่
จ้า สองพันสอง
อะไร
ทำไมพี่ได้กำไรน้อยจังสองพันสองเองเหรอพี่
นั่นแหละเอาประมาณนั้นแหละประมาณนั้น
ไหน
อืม
แหละ
สองพันสามไอ้นี่สองพันสาม
นี่นี่ อ๋อขายสองพันสาม
อันนี้เขาลง YouTube พี่เบียร์
อ๋อหมายหมายหมายความว่าเงินน่ะสองพันบาทแต่
มีเงินสอง
จ้า
แต่เราขายเราขายสองพันสามได้กำไรสามร้อยเองเหรอครับพี่
พันบาทแต่ขายสองพันสาม จ้ะ
โอ้นะกำไรนิดเดียวเองนะพี่นะ
ได้ไหม
อืม
ถูกพี่ บางคนไม่เขาไม่คิดไงเขาบอกไม่เอาเอาอะไรเยอะ
เออแล้วแบงค์ห้าแบงค์ห้าสิบบาทนี้
แบงค์ห้าสิบบาทนั่นเจ็ดร้อย
ตัวนี้กี่ร้อยครับพี่เนี่ย
เงินห้าร้อยค่ะ
เงินเป็นเงินห้าร้อยบาทเนาะ
จ้ะ
เงินห้าร้อยบาทแต่ว่าเราขายเจ็ดร้อยก็ได้กำไรสองร้อยสิพี่
จ้ะจ้ะ
แบบแบงค์พันมีไหมครับพี่ได้ทำไหม
แบงค์พันไม่มี
อ๋อมีแต่แบงค์ร้อยนะ
จ้ะ
อ่าคุณผู้ชมผมจะพาทุกท่านเดินชม
จะแบงค์ร้อย จ้ะเดินถ่ายดูก่อน
อ่าเดินชมวันนี้วันนี้พอดีว่า อ่า ป้าผมนะครับเขาจบอ่าเรียนจบนะครับผมก็เลยพาเขามารับอะไรสักรับเขาเรียกว่ารับอะไรครับอ่า ผู้ที่จบการศึกษาแต่ไม่ใช่ปริญญาตรีนะครับแกจบอนุปริญญานะครับ
อนุปัญญา
อ่าอนุปริญญาแต่ว่า ก็ได้มารับเหมือนกันนะครับก็จะมีนี่ผมเห็นบรรยากาศนะครับของ อ่า
เปิดบัณฑิต
อ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าช่อช่อเงินเหรอครับนี่เรียกช่อใช่ไหม
ช่อเงินค่ะช่อเงิน
อ่าช่อเงินอ่าเป็นบรรยากาศของช่อเงินเป็นเงินจริงๆนะครับที่จะเอาให้ผู้ที่จบการศึกษานะครับน่าสนใจมากนี่ผมชอบอันนี้ โอ้ชอบมากเลยนี่
ทำยาก
เออนี่เพราะว่าผมเคยเห็นเขาไปให้หมอลำ
จ้ะ
ผมชอบดูหมอลำเนี่ยเดี๋ยวถ้าไปดูหมอลำจะต้องซื้อแบบนี้ไปให้หมอลำ
จ้า
อันนี้เงิน สองพัน บาทแต่ขายสองพันสามร้อยใช่ไหมครับพี่
สองพันสองสองพัน
จ้ะ
เอ
สาม
อเออน่าสนใจมากโอ้โหคล้องให้เลยนะครับถ้าใคร ถ้าใครเรียนจบนะครับหวานใจใครเรียนจบนี่ซื้อไปคล้องให้เลยดีใจเลยนะครับแบบนี้อ่าแบงค์แบบแบงค์ยี่สิบก็มีครับ
แบงค์ยี่สิบมีสองร้อยขายสามร้อยจ้ะ
อ๋อแบงค์ยี่สิบนี่มีเงินสองร้อยบาทแต่เราขายสามร้อย
ขายสามร้อย
เออโอ้ไม่แพงครับพี่ร้านนี้เนาะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วแล้วทางเคาน์เตอร์จะจะอุดหนุนกี่พวงอ่า
ร้านพี่นี่ไม่แพงนะเนี่ย เออ
งี้ดีฝ่าเอางี้ดีฝ่า
ไม่ ตอนนี้ขอรีวิวก่อนขอรีวิวก่อนขอรีวิวก่อน
วางอะไรเลย
จะอุดหนุนกี่พวง
เอออ่านี่คุณผู้ชมแบงค์ยี่สิบก็มีครับโอ้น่าสนใจมากครับผมเพิ่งเคยเห็นนะครับว่า อ่าเขาก็ขายเป็นพวงมาลัยเงินแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
สาร
นี่ครับ
ไม่ยี่สิบไม่ยังมีร้อย
อ่าปกติพี่อยู่ที่ไหนครับขายที่ไหนประจำครับเนี่ย
สารคามค่ะ
ห้าร้อย
มหาสารคาม
ออกไปเฉพาะมีรับปริญญา
พอเวลามีงานค่อยไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้แต่ร้านจริงๆอยู่มหาสารคามนะ
ห้า
อยู่
จ้ะ
ร้อย
ในตัวจังหวัดเลยแหละครับหรืออยู่แถวมหาลัย
อยู่แถวอ่าตรงไอ้บขส
อ๋อแถวแถวตรงสั่งอันนี้สั่งทำได้ใช่ไหมครับพี่
ด้านหลัง ได้ค่ะ
ถ้าคนอ่าญาติพี่น้องจะจบสั่งล่วงหน้าได้เลยจะเอาแบบไหนสั่งได้เลยนะ
อ่าสั่งจ้าได้สั่งได้เลย
อ่าชื่อร้านอะไรนะครับร้านพี่เอาโปรโมทให้เลยอยู่
อ่าร้านร้านบอกเขาร้านอะไร
อ่า
อ่าชื่อร้าน
เหนียว
หมิวดอกไม้สดมหาสารคามนะครับอยู่
เหนียวดอกไม้สด
เหมียวดอกไม้สดมหาสารคามนี่อะไรครับนี่ อ๋อเหมียวดอกไม้สดมหาสารคามนะครับอยู่ถนนอะไรของมหาสารคามครับ
นครสวรรค์ครับนครสวรรค์สี่สิบเก้า
อ๋อถนนนครสวรรค์ สี่สิบเก้านะนครสวรรค์สี่สิบเก้าในเมืองมหาสารคามเลยนะ
ในเมืองในเมือง
อ่าใครสนใจก็ไปติดต่อพี่ได้ที่เมืองสารคามนะครับคุณผู้ชมเอาละครับคุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ